สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ วันนี้ออกมาดูข้างนอกค่ะ มาเล่นสวนสาธารณะนะคะ ก็ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน และก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดเนาะ ก็ไปฟังหลายๆช่องมาแล้วก็ไปฟังช่องของสาวนั่งเทียนนั่นแหละค่ะ ที่เคยฟังแล้วแต่ว่าเราเล่าไม่จบเนาะ ในสิ่งที่เขาเอาเรื่องที่ป้าออกมาพูดว่าอยากจะมีลูกสาว ก็อยากจะได้ลูกสาวสักคน แต่ว่าป้าก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับลุงมันสิบกว่าปีแล้วเนาะ แต่ในคลิปนั้นเขาพูดก่อนที่ป้าจะมาอธิบายในเรื่องการที่ว่าทำไมป้าไม่ได้มีความสัมพันธ์กับลุงมาสิบกว่าปีเนาะ ในคลิปก่อนโน้นคือป้าไปเล่าที่ ที่อะไรนะ ตอนเช้าๆอ่ะที่ป้าออกไปเล่าออกไปพูดคุยกับ เอฟ ซี ป้าถึงในเรื่องที่เอามาเล่าว่าเอสาวคนไหนนั่นแหละค่ะ ว่าลุงอยากมีสาวนั่นแหละค่ะ ในคลิปนั้นแล้วเขาก็เอาคลิปนั้นแหละค่ะมาตอบโต้เนาะบอกว่า ป้าอยากจะซ้ำอะไรนั่นแหละค่ะ ที่เขาพูดเนาะคือในคลิปนั้นที่ มายเลิฟ เจ เจ พูดก็คือเขาพูดคำหยาบเยอะเนาะในคลิปนั้นนะคะ แล้วก็มีการนะคะ เหมือนกับแช่งกับป้าไปในตัวนั่นแหละว่าระวังนะนะคะ จะเข้าไปในขังขังอะไรของเขาน่ะขังแปดอะไรไป ไปคลอดลูกในนั้นประมาณนั้นแหละค่ะ ก็คือความคิดของคนเนาะนะคะ ทั้งทั้งที่ศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินอะไรออกมานั่นแหละค่ะ แต่คนเหล่านี้นะคะ ก็คือยัดเยียดยัดเยียดสิ่งนั้นให้ลุงกับป้าไปก่อนแล้ว ศาลท่านก็ยังไม่ได้ตัดสินเลย แค่รออีกไม่กี่วันเนี่ย ก็จะถึงวันที่สามสิบเอ็ดแล้ว ก็จะได้รู้ว่าป้ากับลุงน่ะ จะเข้าไปในสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่า ใช่ไหมคะทุกคน ในเมื่อคนที่เขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย ทำไมเขาจะวางแผนมีลูกกันอีกไม่ได้น่ะ เพราะอายุเขาก็ยังไม่ถึงห้าสิบกันน่ะ ผู้ชายน่ะอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดยังมีลูกได้เลยนะคะ ไปได้สาวอ้อๆเนี่ยมันก็มีลูกติดเยอะแยะไปในเมืองไทยให้เห็นเยอะแยะนะคะ เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยไปหลอก เด็ก เห็นไหมคะ เด็กสิบห้าสิบหกน่ะ มีลูกติดก็ ข่าวมีเยอะแยะเห็นแม้แต่คนที่เข้าไปบวชเห็นไหมคะ ไปแอบมีอะไรกับสีกาน่ะ อายุรุ่นลูกอ่ะ ก็ติดลูกกันเยอะแยะไปผู้ชายน่ะ อายุเยอะเท่าไหร่ ไม่สำคัญหรอกถ้าร่างกายแข็งแรงนะนะคะ ถ้าไม่เป็นหมันน่ะ ไปเอากับใครก็มีลูกทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่รู้จักคุมนะคะ อันนี้ก็คือเราพูดถึงการที่ว่าสามีภรรยาของเขาน่ะ เขาอยากปรึกษากันอยากจะมีลูกอีกลูกเพิ่ม มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เพราะคือเขาสามีภรรยา อยู่ด้วยกันมาถูกต้อง เขาไม่ได้แอบไปกินใครเพื่อที่จะให้มีลูกขึ้นมา ถ้าว่าอดีตเขาเคยมีลูกมีอะไรมาแล้ว นั่นมันคืออดีตค่ะ ยังไงเขาก็คงรักลูกเขาอยู่ดีแหละ ต่อให้เขาได้ทิ้ง ผู้เป็นแม่ของลูกมา แต่คำว่าลูกมันก็ยังคงอยู่ในจิตใจเขาอยู่นั่นแหละ ในในส่วนตัว มายเลิฟ เจ คิดอย่างนั้นนะคะ ความเป็นพ่อเป็นแม่ ต่อให้เลิกลากับผู้เป็นแม่ไป ยังไงลูกของเราก็คือลูกของเราใช่ไหมคะทุกคน มันก็ต้องคิดให้ได้ว่าอันนั้นก็คือลูกเราเหมือนกัน ต่อให้ทิ้งแม่เขาไปแล้วไปมีคนใหม่ ลูกที่เกิดกับเมียเก่า เขาก็ยังคงคิดเป็นลูกเขาอยู่ดีเนี่ย ใครเขาจะทิ้งลูกทิ้งเต้าเขาได้ลงคอ ใช่ไหมคะทุกคน แต่เวลาเอามาพูดน่ะ ยัดเยียดให้เขาแล้วว่าเขาเข้าไปอยู่ใน อะไรคุกในอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยัดคดีสองแปดแปดไปเรียบร้อยแล้วน่ะ นะคะ นั่นไปฟังมา มายเลิฟเจก็แบบโอ้ยฟังมาตั้ง นานแล้วก็ตั้งแต่คลิปที่ป้าออกมาชี้แจงนั่นแหละว่า เออออกมาทำคลิปในการที่บอกว่าอยาก ลุงจะทำครัวให้แต่ต้องแลกเปลี่ยนด้วยสาวอะไรนั่นแหละค่ะ เขาก็เอาคลิปนั้นแหละออกมาตอบโต้ในเรื่องที่ว่า ป้าระวังให้ดีจะไปคลอดใน คุกอะไรประมาณนั้นเนี่ยในสิ่งที่เขาพูดเนาะนะคะ มายเลิฟเจเจก็ฟังแล้วว่าโอ๊ยทำไมเขาพูด หยาบคายขนาดนั้นในคลิปนั้นน่ะมีแต่คำหยาบๆทั้งนั้นเลย ทีนี้ มันเมื่อวานเนาะ <coughs> ขอโทษเด้อไม่สบายยังไม่หายเลย <coughs> ทีนี้มาเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนวานใช่ปะ เมื่อคืนหรือเมื่อวานเนี่ยที่ป้าออกมาตอบว่าอธิบายให้ฟังว่า ทำไมป้าไม่มีความสัมพันธ์กับลุงมาสิบปีก็คือเล่าอดีตของตัวเองนะให้ฟังว่า ลุงเคยนอกใจเนาะ มันเป็นเรื่องปกติของ สังคมไทยเราอะค่ะมันมีเกือบจะทุก ทุกครอบครัวนั่นแหละอยู่ที่ว่าครอบครัวไหนนะคะจะเลิกลากันไปจริงๆหรือจะหวนกลับมาหากันใหม่ หรือว่าบางคนก็ดีจริงไม่เคยนอกเมียไม่เคยนอกใจเมียเลยคือมีคนไหนก็คนนั้นนะคะ บางคนเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำไปนะคะมีผัวแล้วยังมีชู้ก็มีเยอะแยะให้เราเห็นในสังคมเราเนี่ย มันบอกไม่ได้หรอกค่ะว่าใครดีใคร <coughs> ไม่ดีนะคะ แต่เมื่อครอบครัวเขาอยากจะมี นะคะ คนที่สามที่เขายังไม่เคยมีก็คือลูกผู้หญิงเนี่ย เขาจะปรึกษากันมันก็เรื่องของเขาอ่ะคือคนในครอบครัวของเขาน่ะ นะคะ ถึงเขาไม่เคยนอนด้วยกันมาสิบกว่าปี ใช่ว่าอนาคตด้วยข้างหน้าเนี่ยเขาจะไม่นอนด้วยกันซะเมื่อไหร่ เพราะยังไงเขาก็คือผัวเมียกันครอบครัวเดียวกันใช่ไหมคะทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าเนาะ นี่แหละค่ะ เราก็เลยเอาในสิ่งที่ไปฟังมานี่แหละมามาเล่ามาพูด ป้าเขาก็มั่นใจของเขาว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ลุงเขาก็มั่นใจของเขาว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ยังไงเขาก็ต้องรอดออกมา เขาก็วางอนาคตของเขาว่าเขาจะมีลูกด้วยกัน มันก็ไม่เห็นจะแปลกเลย ถ้าคุณว่านะคะ ว่าเขาผิดในเมื่อถ้าเกิดว่ายกฟ้องขึ้นมา คุณก็ไปยื่นอุทธรณ์ได้ หาหลักฐานไปให้ครบว่า ทำไมต้องยื่นอุทธรณ์ว่าเขาผิดยังไง ก็ยื่นอุทธรณ์มันยังไงมันก็ต้องยื่นอุทธรณ์อยู่แล้วแหละ เพราะมันเป็นคดีใหญ่ที่ ที่ตั้งตั้งข้อหากันเนี่ยมันเป็นข้อหาที่ใหญ่เนี่ยยังไงมันก็ต้องยื่นอุทธรณ์กันอยู่แล้วแหละ ก็หาหลักฐานเพิ่มเข้าไปให้มันครบสิว่า ไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริงเสมือนตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆน่ะก็ออกมาชี้อยู่แล้วนี่ออกมาพูดทุกวันน่ะ ว่าตัวเองมีหลักฐานอะไรเนี่ย เนี่ยพอ พอยื่นอุทธรณ์เนี่ยก็เอาหลักฐานของไอ้หนุ่มจินตนาการเนี่ยยื่นเข้าไปด้วย มันจะได้มีหลักฐานมัดชัดแน่นไงว่าหนุ่มจินตนาการมีหลักฐานเลยเต็มคาราเบลเนี่ยก็เอาหลักฐานนั้นแหละค่ะ เข้าไปยื่นเพิ่มในในศาลอุทธรณ์น่ะ นะคะว่าคุณมีหลักฐานมัดชัดเจนเนี่ยยังไงก็ดิ้นไม่หลุด พอดิ้นไม่หลุดปุ๊บถ้าคุณบอกมั่นใจหลักฐานขนาดนั้นศาลอุทธรณ์นะคะลง พอพิพากษาไปแล้วว่าลงก็ต่อด้วยศาลฎีกาก็ไปสู้กันศาลสุดท้ายทีนี้ นะคะ อันนี้เราพูดถึงว่าศาลขั้นต้นยกฟ้องนะคะพอยื่นอุทธรณ์ ถ้าถ้าเผื่อลงก็ไปต่อที่ศาลฎีกา แต่เมื่อไหร่นะคะที่ศาลสองศาลตัดสินเหมือนกันแล้วศาลฎีกาก็ไม่จำเป็นแล้ว พอดูจากไอเหตุการณ์ที่ เราดูคดีต่างๆนานากันเกิดขึ้นใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยแหละค่ะ ก็ถึงบอกว่าถ้าศาลยังไม่ได้ตัดสิน ว่าเขาเป็นคนผิดก็ไม่น่าจะยัดเยียดข้อหาหรือว่า พูดว่าเขาเป็นฆาตกรไปแล้วนี่มันไม่ถูกต้องอ่ะมันไม่ดีอ่ะต้องรอวันที่ศาลท่านตัดสิน ท่านตัดสินผิดยังไงท่านจะมีคำชี้แจงในหลักฐานที่ท่านชี้แจงนั่นแหละว่าทำไมคนนี้จึงลงว่าผิด จึงต้องเข้าไปติดคุกเนี่ย ท่านก็จะ ระบายเหตุผลหรือว่าเขาเรียกอะไรว่า มีหลักฐานเหตุผลชัดเจนเข้า ศาลท่านก็จะชี้แจงในใน ในคำพิพากษานั่นแหละว่าเพราะเหตุใดจึงยกฟ้องเพราะเหตุใดจึงลงโทษนั่นแหละค่ะ ก็รอดูวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ อย่ายัดเยียดความผิดให้คนอื่นเขา ถ้ามันไม่ใช่คนที่เขาทำความผิดจริงน่ะตัวเองจะเป็นบาปแก่ลงทุกวันแล้วนะคะหนุ่มจินตนาการก็ไม่ใช่ว่าจะ อ่อนลงทุกวันนับวันก็ยิ่งอายุขึ้นตอนนี้สามสิบกว่าจะเป็นไรอนาคตข้างหน้าคุณก็ต้องแก่ไปเรื่อยๆ เผลอๆเห็นไหมคะอุ้ยนกสวยจังเลยตรง ชาโตน่ะ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ตรงเอกดิสน่ะ บินวนไปวนมา เนี่ย มายเลิฟเจเจ ได้ได้รางวัลกับนกบินอย่างนี้แหละค่ะ บินให้เป็นแปดแปดศูนย์นะคะ มายเลิฟเจเจ ถูกรางวัล หูยได้เยอะเลยอะ่ะ นกกลุ่มนี้แหละค่ะ ที่เขาบินเป็นตัวเลขให้มายเลิฟเจเจเห็นนะคะ เขาบินเป็นแปดแปดศูนย์ให้เห็น อู้สุดยอดเลย แต่วันนี้คงบินรอบเล่นประมาณนั้นแหละค่ะเนาะ เนี่ยแหละตรงนู้นแหละค่ะ ตรงที่เป็น เอออะไรนะ บ้านเราเขาเรียกอะไรนะ ที่โบสถ์เขาอะโบสถ์โบสถ์โบสถ์เออนะคะ โบสถ์ของฝรั่งเนาะนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะพูดประมาณนี้นะคะสำหรับเอสาวนั่งเทียนเขียนข่าวเนาะนะคะ เห็นเอามาพูดนะคะ ถ้าอธิบายด้วยเหตุผลไม่พูดหยาบคายนะคะ มันก็คงจะดีเนาะแต่บางครั้งเวลาอธิบายแล้วก็พูดหยาบคายมาด้วยนะคะเนาะมันคือเราแก่แล้วอะ่ะ มันไม่ใช่หนุ่มขึ้นทุกวัน บาปกรรมเราก็ยิ่งเพิ่มขึ้นน่ะ ถ้าเราแก่แล้วยังไม่รู้จักตัดวางเนาะเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเวรกรรมบาปกรรมมันมันมันมีจริง ๆ แล้วมันเร็วด้วยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันค่ะ ใครทำความดีก็สนับสนุนนะคะทำความดีต่อไปค่ะ ความดีที่เราทำนั่นแหละค่ะ มันจะปกป้องตัวเราเองนะคะทำดีได้ดีค่ะทำชั่วได้ดี มีเห็นแค่แป๊บเดียว พอสักวันหนึ่งความชั่วที่เราทำเอกรรมที่เราทำไว้เนี่ย ความดีมันจะเอากรรมเหล่านั้นแหละออกมาเปิดเผยให้เห็นว่าอดีตเราเคยทำชั่วอะไรมาบ้างนะคะ ผลกรรมมันก็จะตามทันในช่วงที่เรานะคะถดถอยจากกรรมดีนั่นแหละค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกินบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ และก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้า มาที่พี่ของคุณรัชนีรูทินเซตของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ ก็ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะทำความดีค่ะ เราทำความดีเราได้นะคะ ความดีที่เราทำนั่นแหละค่ะ จะยั่งยืนและถาวรนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ